โอ้ยครับผมพี่น้องครับ
คุณพี่น้องครับ
พี่น้องครับตักแรกแค่นี้
อันนี้
จากที่
คุณ
โมเมนต์
สองนี่
นะครับผม
จับฉากนะครับของแท้ๆเลยครับ
คุณนะครับผมบาทแรกครับผมพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันกับมาโพดแท้
บ้านที่อะไรยังอยู่
สวัสดีครับ
อุ้ย
คุณนะครับผมพี่น้องสองตักเลยครับผม
นี่ตักที่สามครับ
ปลากลุ่มครับพี่น้อง
ตักที่สาม
ตักที่สามหมดนี่
แม่นตักที่สามครับ
โอ้ตักที่สามครับผมพี่น้อง
โอ้ยมันสิออกนะมันสิออก ตายตายตาย
โอ้ใส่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 พวกไหนนั่นน่ะพวกไหนนั่นน่ะ
โอ้
คักหลายคักหลาย คุณนะครับ
ตายตายล่มปานนี่แตก โอ้สุดยอดสุดยอด
ยกกระซังวงไหนไกล
สุดยอดสุดยอด
ยกกระซังเบิ้ง
พี่น้องเบิ้งพี่พี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
พี่น้องครับผม้นะครับเอาเอาไป้ไว้เรากับมีด้วยครับ
โอ โอ ย
บาทเดียวเนี่ยครับพี่น้องครับ
ผมพี่น้อง
บาทเดียวครับนี่ยกสะดุ้งบาทเดียวเมื่อเช้าได้สิบสองกิโลครับ
คุณน่ะ
คุณนะครับบาทเดียวครับผมพี่น้องนี่ครับผมพี่น้อง
บาทเดียว
โอ้ย ตอนซ่อน
นี่ครับของบ่าวไก่
อันนี้ของบ่าวไก่โคกดอนบกครับ
มาพี่
มาที่หมานงูมูครับ
เอาไหมเอาไหมไหม โอ
คุณนะครับผ้ม
นี่แหละเข้าค้นหมานครับ
อ่ะสู้สู้สู้
สุดยอดอ่ะรุ่นต่อไป
กล่องมันอยู่หม่อง
มาครับผมมาลุ้นน้ำกันครับกับบ่าวทีมครับ นะครับผม
กูหลบบ่ได้ถ่าย
เออ เออเออโดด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 โอ้มาเป็นมูครับผมพี่น้องมาเป็นมูครับ
เป็นพี่ของอีพอเด็ดรถอ้าวโจ
ลุ้นลุ้นน้ำกันอีกครับผม นี่ครับพี่พ่อน้องมายกสะดุ้งเอาของอย่างเนาะบาดของปลาไงวะเนาะ
ปลาก่อ
ยกครับยกยกยก ว้าว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวปลาครับผมพี่น้อง นะครับพี่น้องเอ้ยปลาสะออนครับผมพี่น้องมาเป็นมูเป็นมูเลยครับ
เป็นเพลี่ยนเพี้ยนเลยครับ
เอาจับจับจับ โอ้ปลา นะครับผมพี่น้องครับ โอ้หลานไส้ครับหลานไส้ นะครับผมพี่น้อง นะครับผม สุดยอดครับผมพี่น้อง ไปครับเป็นรุ่นน้ำกันครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับผมบ่าวไก่โคกดอนบกกับบ่าวบอยขวัญชัยครับ ที่ห้อดินทินอีสานครับผม มาครับผมพี่น้อง มาทิมมาทิมยกแล้วครับ โอ้ คุณนะครับผม คุณนะครับพี่น้อง
อาจารย์ยศอาจารย์ยศ
โอ้
อุ้ยครับครับครับพี่น้อง
โอ
ปลาที่หมานี่แหละครับ
้
มามาอุ้ย
โอ้คุณนะครับผมพี่น้อง
มามามาครับโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องผมพี่น้อง
มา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 ครับผมพี่น้องครับมาดูน้ำกันครับผม
พี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดตักตักตัก
ตักแล้วพี่น้องตักแล้วตักแล้ว
โอ
โอ้้ยมันจะอันซ่อนเนี่ยเนาะ
พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
คุณนะครับผม คุณนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผมพี่น้องครับ โอ้ครับป๋าครับผมพี่น้อง นะครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับผมพี่น้องครับ
เนี่ย
สองตักใหญ่ๆเลยล่ะ ซ้อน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 ครับผมพี่น้อง
บ่เห็นหยังเลย ออกซ้อมนอกป้องครับ ขาดแล้ว
นะครับผม
ที่ไม่เรื่องมันออกไรล่ะ
เอาไปลุ้นน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ
เลยนะ
ลุ้นน้ำกันครับผม
ครับพี่น้องพี่น้อง
ได้อีกแล้วครับผมได้อีกแล้วครับ
บ่าวขวัญชัยกะ บ่าวขวัญชัยกับมาน้ำกันครับมื้อนี้มากันสองช่องสามช่องครับ โอ
โอ้
ยปลาพี่น้องปลาปลาป้ลาปลาปลาพี่น้องปลาพี่น้องปลาพี่น้อง
มันๆครับผมมื่อนี้ครับผมพี่น้องคุณนะครับ
เอ้ยปลาสดๆพี่น้องตักบัก ตักละกิโลสองกิโลครับพี่น้อง
คุณนะครับผมพี่น้อง
ตักตักตักพี่น้องตักโอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับที่มารับชมบ่าวไก่เป็นกำลังใจให้บ่าวทีมเลย
อ่าลุ้นน้ำกันเด้อครับผมพี่น้องครับ ไปน้ำกันครับผมพี่น้องครับ นี่บ้าบอย <laughs> ของบ้าบอยครับ <laughs> พี่น้องเบิ้ง <laughs> มาครับผมพี่น้องลุ้นไปน้ำกันครับ ครับผมขอสูตรใหญ่ครับผมคุณนะครับ คุณนะครับผมพี่น้องครับ โอ้บ่ได้ปลาเป็นกุ้มคือหมูครับผมได้ปลา สูตรแม่หนึงครับผมพี่น้องครับ คุณนะครับ คุณนะครับผมพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องพี่น้องครับ
ได้มาอีกแล้วครับผม
พี่น้องพี่น้องบ่าวทีมเอาแล้วบ่าวไก่กับมาตักคือเก่าแล้วครับ มาตักเหมือนเดิมครับมาตักเหมือนเดิม
มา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 ครับผมมันดูน้ำกันครับ
โอ
โอ้้ได้ตักหนึ่งแล้วครับผมบัดนี้ครับโอ้
ตักนี่กับสิกิโลนั่นนะครับพี่น้องกิโลกว่าๆอยู่ครับ
โอ้สุดยอดครับผมหาอยากหากินน้ำกันครับผมพี่น้องครับ
ตักนี้ก็หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ
คุณนะครับผมพี่น้อง
โอ้หมานหมานพี่น้องหมานหมานน้ำกันครับหมานหมานน้ำกัน
มาครับผมพี่น้องมาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ
นี่ครับ
พี่น้องทางบ้านตำแย่ครับเพิ่นมาซื้อปลาครับผมพี่น้อง บ้านหนองเมืองบ่ครับอ๋อ
เมื่อนี่มันเจ้าเนี่ย
<laughs> นึกว่าบ้านตำแย่เห็นอันอาเจิญอยู่บ้านตำแย่
เมื่อ
เห็นอาเจิญพามาครับ
หมวยมันอยู่บ้านเฮ้ยหมวยฮะ
บ้านหนองเมืองครับผมพี่น้องบ้านหนองเมืองมา
อยู่บ้านไหนก็หมวยฮะ
ซื้อปลาน้ำ
ยี่หมวย
เออ
ครับผมพี่น้องครับ
หมวยเอาสะดุ้งนั่น
ซื้อฮอดหมองฮอดบอลเลยครับผมพี่น้อง
เออมันอยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกันน่ะกับไอ้บักไทย
ถึง
หมวยนั่นย่ายหมวยว่าแม่นบอก
เออย่ายหมวยซื้อแล้ว
เออ
มาเบิ้งครับผมพี่น้องมาเบิ้งโต
ซื้อหมวย
แล้วเฒ่าเติบเด้
ปลาครับผมพี่น้องครับ
ทำไม่น่านี่นะ
อยู่บันคือมั้ง
บ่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 อยู่ตรงย่าง
มาเพ่อันนี้ให้แน่
ขอบคุณนะครับผมพี่น้อง เอาครับ
ว่าจะเว้าเรื่องหวยไฟของว่าจักนำเด้อ
นะครับผม
ให้
พ่อก็ตรงนี้นี่อยู่ที่ข้าง
ครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นกำลังมา
กำลังมาครับผมนี่ครับปลาอีกครับผมพี่น้องครับ
พ่ออยู่ดอก
ทั้งพี่น้องบ้านหนองเมืองครับผมเพิ่นมาเอาปลาครับผมพี่น้อง
มีสร้างบ่จอบเลย สร้างบ่จอบเลย
ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับ
อุ้ยมีแต่ป่าอย่างนี้งามครับ
ปลาคูมงามนี่
ปลางามปลางามปลากุ้งงาม
เอ็นเอาปากอันนี้ขึ้นให้
พ่อพ่ออันนั้นไม่ได้ขอสุดท้ายบุตรกันนะ
เอาไปเอาไปถอดเย็บกลางบางบาง
เดี๋ยวเขียนมันไทยเนาะ
มีสาย
นี่ครับพี่น้องครับ ปลานี้จะสวยงามๆครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ
พอที่ก็ได้พอเดี๋ยวสิ
คนน่ะ
เดี๋ยวเขาเนี่ยมาถือ
ไปล่ะ โอ้ยบ่ได้บ่สวดมานั่น
ไข่โล ปลางามจนเอ้ย
นะครับผมพี่น้องพี่น้องทั้งบ้านน้องเมืองคน มาสื่อป่านะครับน้องเจินครับน้องเจินคนงามครับ
สวัสดีจ้ามาซื้อปลาค่ะ
โอ้
มาเห็นผู้ชายด้วยค่ะ
นี่ครับ
ภาคหลาย
นี่เข้าสูงมาหายแล้วนี่
มาครับผมคุณนะครับ อันนั้นของพ่อจากโล
กิโลกว่า
เก้ากิโล
เอาโลครึ่ง
คุณจะกลับมาน้อยหน่อยน้อยเยอะ
นี่เลยสี่หาอันหมดครับนี่
โอ้ย
หากิโลพอดี
หากิโลพอดี
นี่หนา
อันนี้หากิโลพอดีครับ
นี่ครับหนังยาง
เก้าโลครึ่งนะครับเด้อ
หัดหัดนั้นเป็นพ่องร่มนะครับมันจังบ่ตาย
เก้าโลครึ่ง
โจกกระสอบนี่เก้าโลครึ่ง โลจัก
อันนี้หาโลอันนี้เก้าโล
โลสี่สิบเพื่อน
ครับผม
ส่งไปเลยสี่สิบบาท
เออ
เลือนแน่เลือนแน่
นะครับผม มาแล้วครับผมพี่น้องมาแล้วครับผมพี่น้องครับขายปลาอยู่กับหม่องกับบอลเลยครับผมพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับผม
บ่าวไก่ครับก็บ่าวทีมครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้อง
มาถ่าย
มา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 ครับผมพี่น้อง
เบิ่งนี่เป็นจังจะบ่อยากได้นี่งามบ่กดอก
ปลาใหม่
เอาย่อขึ้นสั่งมึงแหละ
จังจังแยงออกจังหาแยงออก
มันก็ไหลออกมันมาเป็นตัวอยู่
บ่บ่อันอัน
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
อันแม่เราเสียวอยู่ห้าโลของเพิ่นต่างหากอันนี้ไม่เกินสิบโลอยู่ครับนี่
ไก่เท
ไม่เกินสิบโลอยู่
อันนี้ฮาโลแม่นของข่อยนี่
แม่นครับแม่น
หาโล
หาโลของข่อย
เดี๋ยวเอาเงินเพิ่นนี่สองร้อย
เทออกเทออกทีม
รอรอรอ
งามงามงามแห้ง
<laughs>
จานไก่จานไก่โซ่
ครับ
อ่าอ่าเทเทเทยกยกยก
ให้เพิ่นถ่ายรูปก่อนท่าเดียว
นะครับผมพี่น้อง
ครับ
ครับพี่น้องจากจากบาดตำแย่นะครับมาอุดหนุนป่านะครับน้องจนคนสวยนะครับ
ปลาสดๆครับ
ห้อยดินอีสานอันแนะนำตัวกับพี่น้องแน่น้องเจินน้องเจินอยู่บ้านไหนน้องเจิน
ตำเนี่ยจ้า
ก็ชัดเจนแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลง
อยู่อำเภอเมืองจ้าไม่ซื้อปลาจ้า
บ่มาหาผู้บ่าวทางเห็นน้ำบ่
โอ้เฮียเฮียเฮีย
ผู้บ่าวบอกนะผู้บ่าวหัวขวน
ฝากก็ไปอ่านแน่
ไปไปแดงไม่น่าเอ้ย
หอยดินที่อีสานโอ้โอ้โอ้
อีสาน
เอาหาโลครับเอาหาโล
ปลานะคะ
มาอุดหนุนครับ
อันนี้มันอันนี้มันเกินแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จากหอยดินถิ่นอีสานนะคะ
คือคือบอกสิบโลก่อนครับ
คนสวยล่ะ
แค่ลงสิบโลก่อนเลยตัว
หากิโลก่อนก็ได้
นี่ครับผม
เทหน้ามันไม่น่าที่ทิ้งนั่น
เอาเอาเอาขึ้นเลยอ่ะไอไอไอ ทีม มันเกินหาโลมันตัวนี้ผม
น้องเจินนะครับน้องหัดนะครับ
เกินนี่ดอก
มาจากบ้านตำแย่นะครับมาเอาป่านะ
ใส่เออ
บ่เกินบ่เกิน
มาซื้อปลาครับพี่น้องปลา
เกินไปเกินอยู่
เห็นบ่ล่ะ
เกินไปโลหกโล
เจนปะโดเจนเจนปะโด
ม่วนเขา
หกกิโล
นี่
ที่ละ
ออกจักน้อยนั่นเอาถุงกันมาใส่คนเดียว
เอามาเอามาทีมอัน อันนี้
แม่มากครับ
กิโลหนึ่ง
โล
เออพอดี
โลนึงพอดี
โลนึงพอดีเออเออโลนึงพอดี
ใส่ตื้ออีกให้มันเป็นสี
บ่อันนี้หาโลแล้วนี่อันนี้หาโลนี่ อย่าพึ่ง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  พอ
ยกยกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนตามเก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม
ไอ้ไก่ยก
บ่ถึงบ่ถึง
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
ว่างเบิ้ง
การทำมากิน
เอาใส่อีกจังหน่อย
เออแหนมอ่อนพอดี
เออเอาใส่นั่นเออหอบแล้วละใส่รถเอาเทใส่สอบบ่เนี่ยเอาเทใส่สอบ
กล้องไปเป็นบ้าตา
มันแหงออกหลาย
ครับใช่ป่ะ
นี่
อ่ะ ยกเทใส่สอบนี่
โอเคบ่เอื้อย
เอามาครับ
เอาจักโล เอาสิบโลบ่
ปลางามครับปลางามแห้ง
ผู้ขายเอาน้ำอยู่บ่นี่
ผู้ขาย
นะครับผม มันเตือนเฮาแซ่ครับผมพี่น้อง
ขายแถมขายบ่
ขายแถมก็ได้ครับ
ขายบ่มีเมียได้ดิ
พริกพริกพริก
เอามาว่าสั่น
ขายบ่มีเมีย
อันนี้อันอันนี้โลนึงครับอันนี้โลนึงอันนี้แยกออกกัน
อันเทอันหาโลของหนู
กำลังสีสั่งครับหาโลกำลังสั่งอันนี้เอาใส่นี่เอาใส่นี่
อ่ะอันนี้ใส่ระวังหันนี่อันนี้
แถม
ครับครับครับ
เอานี่ใส่นี่มันได้หาโล
มันมาสิบ่หาโล
ได้ในเด็กกระทุงนั่นก็หาโล หาโลก็จ้างแถมให้เพื่อนอีก
โอ้ยพ่อพ่อพ่อมันมันสิล้น
ค่อยๆ
ดู
เดี๋ยวจังเอาไหม
ดูไหม
มันมีมันมี
มันมีจักโต
ปลาค่อยๆนี่ค่อยๆนะครับผมพี่น้อง
เฮ็ดปลาแดกแบบงามนะครับ
เอาใส่อีกเอาใส่อีกมันเต็มๆเลย
กับเรากับเรานั่น
พอแล้วพอแล้วเดี๋ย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 ว เอาอีกเอาอีก
โทษมาเด้อโทษมาเด้อ
นิดเดียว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  พอพอ
ที่จังไหนล่ะบ้านถุงบ่มี
พอพอ
วิ่งไหน
วางลงวางลงวางลง เออหาโลหาโลหาโล
มาใส่นี่สิบโลนี่ร่วมกันไหม
หาโลครับนี่
ข้าวข้าวถุง
ไม่ต้องออกจากถุงไม่ต้องออกจากถุง
เอา
ลุงบ่แม่นมันสั่งแล้วมั่วนี่
ผมซื้อถุงต่างหาก
ผมซื้อถุงต่างหาก
นี่ซื้อถุงเจ้าดิ
เอากับของเพื่อนนั่นล่ะ
คนจะเอาอีกห้ากิโลบ่แม่นบ่
บ่นี่เด้กันนี่ล่ะ
โอ้
ได้อีกอยู่ครับ
ก็เป็นจะเป็นสี่ร้อย
เอาถุงข่อยเอาเทของข่อยไปใส่หรือเปล่า
เอาใส่ถุงให้เราอีกเหนียวสองโล
นะครับผมพี่น้อง ได้แล้วครับผมได้ปลาเมื่อแล้วครับพี่น้องทั้งบ้านหนองเมืองครับผมพี่น้อง ไฮเซ่ ขอบคุณนะครับผมพี่น้อง ผมมีแนวใส่จนว่าได้เอาถุงยามครับผมพี่น้องครับนะครับถุงปุ๋ยก็มี ถุงปุ๋ยไก่ซิปโลครับ นะครับ นะครับลูกปลาโดครับผมพี่น้อง พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบอยคนใช้นี่ด้วยครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สมีสกอนครับผมพี่น้องพบพอกัน คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ
ราคาได้
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ว่าเปิดร้านให้เราอยู่
ความหักความแพงครับผมพี่น้องครับ
บ้านที่
แม่นของ
ฝากไว้ในเด้อครับผมพี่น้องครับ
เฮ็ดร้านชุดนี้คือเก่า
สวัสดีครับผม
คือเก่าเด้อนั่น
จ้า
บ๊ายบายครับผม
บอกมาว่า